สวัสดีครับ ผมในแอดมินอัตตาหิ วันนี้ผมมีหนังลึกลับแนวสืบสวนสอบสวนมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เป็นเรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่ง ที่มีความสามารถในการเห็นวิญญาณในสถานที่ต่างๆได้ จนนำไปสู่การค้นหาความจริง ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความร่ำรวยมั่งคั่ง สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีชื่อเรื่องว่า Crimson Peak ปราสาทสีเลือด แต่ก่อนที่จะไปรับชม ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่องดูอะไรดีด้วยนะ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่อีดิธซึ่งเธอนั้นเป็นเด็กสาวที่มีความมุ่งมั่น ที่จะเป็นนักเขียนนิยายผี หรือนวนิยายจำพวกสยองขวัญ โดยอีดิธนั้นอาศัยอยู่กับพ่อสองคน พ่อของอีดิธชื่อคาร์เตอร์ ซึ่งเขานั้นเป็นมหาเศรษฐีชาวอังกฤษในเมืองบัฟฟาโล โดยที่แม่ของอีดิธนั้นตายตั้งแต่เธออายุได้10 ขวบด้วยโรคอหิวา และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่อีดิธได้เห็นผี แล้วก็พบว่าผีแม่ของเธอนั้นไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่ เธอมาเตือนด้วยความหวังดี ผีแม่อีดิธโผล่มาเตือนให้เธอระวัง Crimson Peak ซึ่งในตอนนั้นอีดิธก็ยังไม่เข้าใจในคำเตือนของแม่ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปกว่า 14 ปี แต่ในตอนนี้เธอก็โตเป็นสาวแล้ว และในตอนที่อีดิธกำลังพิมพ์ต้นฉบับนิยายผีที่สำนักงานพ่อของเธอ ในวันนั้นเอง อีดิธได้เจอกับโทมัส ชายหนุ่มรูปหล่อผู้ดีชาวอังกฤษที่สุภาพและมีเสน่ห์เอามากๆ ซึ่งในวันนั้น โทมัสก็นัดกับคาร์เตอร์พ่อของอีดิธในการนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ ซึ่งมันก็คือเครื่องขุดดินเหนียว ซึ่งเป็นการนำเสนอผลงาน โดยมีคณะกรรมการนั่งเป็นวงรอบ และนั่นก็รวมถึงคาร์เตอร์ด้วย แต่ในการพบกันครั้งนั้น คาร์เตอร์แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ค่อยชอบโทมัสนัก เพราะด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ของโทมัสที่ดูจะสนใจอีดิธลูกสาวเพียงคนเดียวของเขา ซึ่งเธอนั้นมีอายุเพียงแค่ 14 ปี มากกว่าที่จะสนใจการนำเสนอผลงานตรงหน้า และยังมีเรื่องที่มากไปกว่านั้นอีก โดยข้อมูลที่คาร์เตอร์ได้รับมาก็คือ โทมัสล้มเหลวในการระดมเงินทุนมาแล้วกว่า 3 ที่ ไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษ เอดินเบิร์ก และมิลาน ซึ่งมันก็ทำให้เขาเสียเครดิตเป็นอย่างมาก แล้วก็ทำให้น่าคิดว่า อะไรที่ทำให้ชายคนนี้ไม่ได้รับเงินสนับสนุนเลย และนั่นก็ทำให้โทมัสดูน่าสงสัยออกเป็นอย่างมากในสายตาของคาร์เตอร์ คาร์เตอร์จึงตัดสินใจทำในสิ่งที่เหมือนกันกับทุกที่ที่เขาไปแสดงผลงาน นั่นก็คือการปฏิเสธ เขาได้เลือกปฏิเสธที่จะให้เงินสนับสนุนกับโทมัสไป แต่โทมัสยังไม่ยอมแพ้ ขอเวลาเพื่อพิสูจน์ความตั้งใจของเขา และนั่นก็ทำให้คาร์เตอร์ได้เตือนอีดิธให้เว้นระยะห่างระหว่างที่โทมัสยังอยู่ที่นี่ เพราะว่าเขาต้องอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่ง แล้วก็กลัวว่าเสน่ห์และคารมของโทมัสนั้นจะทำให้ลูกสาวของเขาเปลี่ยนใจ แล้วไปสนิทสนมกับโทมัสมากไปกว่านี้ อีกทั้งคนที่คาร์เตอร์อยากจะให้ลูกสาวของเขาลงเอยด้วย นั่นก็คือหมออลัน ที่รู้จักกันมานาน และแอบชอบอีดิทมานานมากแล้ว แต่ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไร อีดิทก็ยังไม่ยอมเปิดใจรับรักเขาสักที ในคืนงานเลี้ยงของเมืองบัฟฟาโล เราก็พบว่าอีดิทไม่ค่อยชอบงานสังสรรค์สักเท่าไหร่ เธอเลือกที่จะอยู่บ้านเขียนนิยายสยองขวัญของเธอ ซึ่งเป็นกิจกรรมโปรด และเธออยากจะใช้สิ่งนี้ในการทำมาหากินในอนาคต ในขณะที่ทุกคนไปร่วมงานเลี้ยงกันหมด และในตอนนั้นเอง ผีแม่ของเธอก็โผล่มาเตือนให้ระวัง Crimson Peak อีกครั้ง และเป็นการปรากฏตัวครั้งที่สองของเธอ หลังจากที่ผีแม่ห่างหายไปนาน อีดิททั้งกลัวและไม่เข้าใจในคำเตือนของผีแม่ว่า เธอกำลังต้องการเตือนอะไรอยู่ และไม่เข้าใจว่า Crimson Peak คืออะไร และนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่โทมัสได้มาชวนเธอให้ไปงานเลี้ยงด้วยกัน และโดยทักษะการพูดของโทมัส ซึ่งคารมและเสน่ห์ของเขานั้นก็เรือร้าย บวกกับอีดิทเพิ่งโดนผีแม่หลอกมา มันก็ทำให้เธอไม่มีตัวเลือกมากนัก ก็ถ้าอยู่ต่อไปก็ไม่รู้จะโดนผีแม่มาหลอกอีกหรือเปล่า อีกทั้งโทมัสก็มาชวนเธอให้ไปถึงที่ มันก็ทำให้เธอต้องไปงานเลี้ยงจนได้ เมื่อเธอไปถึงงานเลี้ยง ทุกคนในงานเลี้ยงถึงกับตะลึง เพราะทุกคนต่างรู้ดีว่าอีดิทไม่ค่อยชอบออกงานสังสรรค์ แถมเธอยังควงแขนมากับโทมัส ชายหนุ่มต่างแดนที่เพิ่งมาที่นี่อีกด้วย ในงานเลี้ยง โทมัสได้แนะนำลูซิล ซึ่งเธอนั้นเป็นพี่สาวผู้เคร่งขรึม แล้วอีดิทก็ได้ทำความรู้จักกับเธอ และในตลอดงานเลี้ยง ไม่มีอะไรเล็ดลอดผ่านสายตาของคาร์เตอร์ไปได้ เขาสังเกตเห็นถึงความไม่ชอบมาพากลของสองพี่น้อง ลูซิลและโทมัส แถมในตอนนั้นเอง โดยความที่อีดิทเป็นเด็กหัวอ่อน และไม่ค่อยเผชิญกับโลกมามากสักเท่าไหร่ ทำให้อีดิทก็เริ่มมีใจให้กับโทมัส และนั่นก็ทำให้เธอลืมคำเตือนของพ่อไป และเมื่อเห็นว่าสถานการณ์มันไม่เป็นไปตามแบบที่เขาคิดไว้ คาร์เตอร์จึงหมดทางเลือก จึงต้องจ้างนักสืบฮอลลี่ให้ไปคุ้ยประวัติสองพี่น้อง โดยทำให้เงียบและด่วนที่สุด และกลัวว่าจะมีอะไรน่ากังวลเกี่ยวกับพวกเขา และจะทำให้ลูกสาวเขาไม่ปลอดภัยหรือเปล่า และสิ่งที่คาร์เตอร์สงสัยนั้นก็เป็นจริง เมื่อฮอลลี่เอาหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวกับสองพี่น้องมาให้เขาดู และเมื่อได้ดูหลักฐานทั้งหมดแล้ว คาร์เตอร์จึงคิดที่จะกีดกันอีดิทให้ห่างจากโทมัสอย่างถาวร ขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ระหว่างโทมัสกับอีดิทก็พัฒนาไปมากขึ้น แล้วมันก็เกินไปกว่าที่คาร์เตอร์คิดเอาไว้ แล้วโทมัสก็คิดที่จะขออีดิทแต่งงาน ที่คืนหนึ่งในงานเลี้ยงดินเนอร์ที่บ้านของคาร์เตอร์ โทมัสซึ่งเตรียมตัวมาพร้อมแล้วกำลังจะขออีดิทแต่งงาน แต่ถูกคาร์เตอร์ขัดจังหวะและเรียกสองพี่น้องเข้าไปคุยในห้องส่วนตัว และเมื่อทั้งสองพี่น้องเข้ามาข้างในเพื่อคุยส่วนตัวกับคาร์เตอร์แล้ว คาร์เตอร์เปิดเผยว่าเขาเรื่องรู้เบื้องหลังของสองพี่น้องทั้งหมดแล้ว และคาร์เตอร์ต้องการให้ทั้งสองคนไปจากที่นี่ในเช้าวันพรุ่งนี้ พร้อมกับสั่งให้โทมัสบอกเลิกกับอีดิธในคืนนี้เลย แล้วโทมัสก็ได้ทำตามคำสั่งของคาร์เตอร์ทันที โทมัสบอกเลิกกับอีดิธและนั่นก็ทำให้อีดิธเสียใจมาก แต่โทมัสก็ยังไม่เสียเหลี่ยมคนเป็นพ่อเพียงแค่นั้น อีดิธได้รู้ในภายหลังจากการอ่านจดหมายที่โทมัสฝากไว้ในเช้าวันรุ่งขึ้นว่า เขาทำไปตามคำสั่งของคาร์เตอร์ แล้วในตอนนั้นเองอีดิธก็ได้หลงรักโทมัสจนหมดหัวใจแล้ว และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา อีดิธรีบไปหาโทมัสที่โรงแรม และที่นั่นเขากำลังรอพบอีดิธอยู่ ส่วนลูซิลนั้นได้กลับอังกฤษไปก่อนแล้ว และในเช้าวันเดียวกัน คาร์เตอร์ถูกฆ่าตายในห้องน้ำของสำนักงานของเขาเอง และในตอนที่คาร์เตอร์ตายเขาอยู่คนเดียวทำให้คนอื่นๆคิดว่าคาร์เตอร์ลื่นล้มหัวฟาดขอบอ่างล้างหน้าเอง มีเพียงแต่หมออลันที่ไม่คิดอย่างนั้น เพราะเขาคิดว่าต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอน และเมื่ออีดิธรู้ข่าว เธอก็รีบมาดูศพของพ่อเธอทันที แล้วเธอก็มาพร้อมกับโทมัส อีดิธรู้สึกเสียใจมาก ถึงขนาดไม่ยอมให้ใครแตะต้องศพของพ่อเธอ แม้แต่ตอนหมออลันที่จะหาสาเหตุการตายก็ยังแตะต้องไม่ได้ และในตอนนั้นคนที่มาดูศพพ่อของอีดิธก็มีโทมัสอยู่ด้วย ซึ่งเขานั้นได้เดินทางมาพร้อมกับเธอ หลังจากงานศพของคาร์เตอร์เสร็จสิ้นแล้ว ก็ไม่มีใครห้ามอีดิธให้เธอคบหากับโทมัสได้อีกต่อไป อีดิธตามโทมัสไปอยู่อังกฤษทันที ส่วนเรื่องทรัพย์สินของครอบครัวเธอ อีดิธให้ทนายของตระกูลจัดการและส่งเอกสารตามไปทีหลัง ทำให้หมออรันสงสัยในเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมาก และอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงอีดิธเพราะกลัวว่าถ้าเธอไม่อยู่ภายใต้การดูแลของพ่อ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง แล้วหมออลันจึงตามสืบดู ก่อนที่จะพบว่าอีดิธได้อาศัยอยู่ในปราสาทอัลลันเดอร์ฮอลล์กับสามีป้ายแดงของเธอ นั่นก็คือโทมัสและลูซิลพี่สาวของโทมัส ตัวปราสาทสวยงามอย่างที่เธอคิด แต่มันเก่าและมีบางส่วนของปราสาทก็ผุพัง เหมือนกับว่าปราสาทหลังนี้ขาดการดูแลมาเป็นเวลานาน แถมมีดินเหนียวหนืดสีแดงไหลออกมาจากบางจุดของปราสาทอีกด้วย และตั้งแต่อีดิธมาอยู่ที่นี่ก็มักจะมีเรื่องน่าสงสัยมากมาย เช่นทุกวันไม่ว่าจะเป็นรูซิลหรือว่าโทมัสจะต้องเอาชามาให้อีดิธดื่ม ซึ่งเธอจะไม่ดื่มก็ไม่ได้และเมื่ออยู่ที่นี่นานขึ้น รวมถึงกินชาที่โทมัสเอามาให้ทุกวัน ร่างกายของอีดิธก็อ่อนแอลงทุกวันอย่างไม่ทราบสาเหตุ และยิ่งไปกว่านั้น อาการของอีดิธนั้นก็แปลกๆมากขึ้นทุกที บางคืนที่เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ก็ไม่เจอกับโทมัส สามีของเธอนอนอยู่ข้างๆแต่สิ่งที่ทำให้เธอขวัญเสียยิ่งกว่าเดิมก็คือ ปราสาทแห่งนี้มีผี และชอบโผล่ออกมาให้อีดิธเจออยู่บ่อยๆ แต่ละครั้งที่ผีโผล่มาก็จะเจอปริศนาบางอย่างที่ซ่อนเอาไว้ อย่างเช่น เธอเจอกล่องเก็บแผ่นเสียงเก่าๆ แต่ไม่มีเครื่องเล่น โดยที่กล่องถูกปิดสนิทอยู่ในชั้นใต้ดิน และมีชื่ออีโนลาสลักอยู่ตรงรูกุญแจ ซึ่งในทีแรกอีดิธไม่สนใจกับปริศนาที่เธอกำลังเจอ จนในวันหนึ่ง โทมัสได้มาบอกกับอีดิธว่า หน้าหนาวที่นี่พื้นดินรอบๆปราสาทจะมีดินเหนียวสีแดงโผล่ขึ้นมา และโดยสาเหตุนี้เอง ใครๆต่างก็เรียกที่นี่ว่า Crimson Peak และเขาก็มีภารกิจที่จะต้องซ่อมเครื่องขุดดินเหนียวให้เสร็จ ก่อนเวลานั้นมาถึง และนั่นก็ทำให้อีดิธตกใจกับคำว่า Crimson Peak ที่ผีแม่ของเธอมาเตือนตลอดเวลา ซึ่งเธอนั้นก็ยังไม่เข้าใจมันอยู่ดี ว่าแม่จะบอกให้เธอกลัวที่นี่ทำไม แต่นั่นก็ทำให้อีดิธสนใจปริศนาที่บรรดาผีๆมาบอกมากขึ้น เพราะว่ามันอาจจะตั้งใจมาสื่อสารอะไรกับเธอ และช่วยเธอปลอดภัยก็เป็นได้ และแล้ววันที่อะไหล่เครื่องจักรขุดดินเหนียวของโทมัสก็มาถึง เป็นวันเดียวกับที่เอกสารโอนทรัพย์สินของอีดิธถูกส่งมาด้วย แต่เธอก็ได้รับจดหมายอีกหนึ่งฉบับจากมิลานที่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเป็นจดหมายถึงเธอแน่นอน อีดิธจึงรับจดหมายนั้นมาแบบจำใจ ก่อนกลับไปปราสาท อีดิธได้รู้ว่าจะมีพายุเข้ามาในคืนนี้ ด้วยความที่เธอกลัวผีที่ปราสาทเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เธอจึงขอให้โทมัสนอนค้างในเมืองกับเธอสักคืนหนึ่งก่อน แล้วก็กลับไปที่ปราสาทด้วยกัน และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่อีดิธได้มีอะไรกับโทมัส เหมือนสามีภรรยาทั่วๆไป ทำให้โทมัสเพิ่งจะรู้ตัวว่าเขานั้นหลงรักอีดิธเข้าให้แล้ว แล้วเมื่ออีดิธและโทมัสได้มาถึงปราสาทในเช้าวันถัดมา นั่นก็เป็นครั้งแรกที่อีดิธเห็นลูซิลอาละวาดใส่เธอ และเหตุผลที่ทำให้เธอโมโห นั่นก็เป็นเพียงเพราะว่าเธอโมโหที่อีดิธกับโทมัสนอนค้างในเมือง และในระหว่างที่ลูซิลโมโหและหันหลังให้นั้น อีดิธเธอเห็นพวงกุญแจที่ลูซิลเผลอวางไว้บนโต๊ะอาหาร มีอยู่ดอกหนึ่งมันสลักชื่อเอาไว้ว่าอีโนลา ซึ่งเป็นชื่อปริศนาที่อีดิธเคยเห็นจากกล่องที่อยู่ชั้นใต้ดิน อีดิธจึงสนใจมันมาก แล้วเธอก็หยิบลูกกุญแจดอกนั้นมา และยิ่งมั่นใจไปกว่าเดิมว่า ปราสาทแห่งนี้ต้องมีความลับอะไรซ่อนอยู่แน่นอน เพราะจดหมายจากมิลานก็เขียนถึงคนที่ชื่อว่าอีโนลา อีดิธรีบลงไปที่ชั้นใต้ดินเพื่อไขปริศนาที่อยู่ในกล่องนั้นทันที โดยเธอใช้กุญแจที่เพิ่งขโมยมาเปิดกล่องปริศนาออกดู แล้วก็พบกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงและซองเอกสาร ที่หน้าซองเอกสารระบุชื่อไว้3ประเทศก็คือ อังกฤษ เอดินเบิร์ก และมิลาน อีดิธย้อนนึกความทรงจำแล้วก็นึกได้ว่ามันตรงกันกับข้อมูลที่พ่อเธอมี เกี่ยวกับการระดมเงินทุนที่ล้มเหลวของโทมัสใน3ประเทศนี้ หลังจากนั้นไม่นาน ลูซิลก็รู้ว่าลูกกุญแจของเธอนั้นได้หายไป ส่วนอีดิธก็ไหวตัวทัน เธอก็แกล้งป่วยขึ้นมา พอลูซิลเผลอ เธอก็เก็บลูกกุญแจเข้าพวงกุญแจตามเดิม แต่มันก็ทำให้ลูซิลมั่นใจว่าอีดิธอาจจะรู้อะไรบางอย่าง และในคืนนั้นเอง อีดิธได้เอาเครื่องเล่นบันทึกเสียงมาเปิดฟัง พร้อมกับเปิดซองเอกสารทั้ง3ดู แล้วก็ได้รู้ความจริงที่น่าตกใจว่าทั้งสองพี่น้องร่วมมือกัน โดยให้โทมัสหลอกผู้หญิงที่ร่ำรวยมาแต่งงานด้วย จากนั้นก็ฆ่าพวกเธอด้วยน้ำชาผสมยาพิษเพื่อเอาสมบัติ เมื่อรู้ตัวดังนั้นทำให้เธอเข้าใจได้ว่า ผีของแม่มาเตือนเธอเพราะอะไร อีดิธจึงได้หนีออกไปในทันที แต่เธอก็ป่วยเกินกว่าจะฝ่าพายุหิมะไปได้ อีดิธจึงนอนสลบอยู่ตรงบันไดใกล้ประตูทางออก ด้านหมออลันที่สงสัยในการตายของคาร์เตอร์ ก็ได้ข้อมูลจากทนายของตระกูลอีดิธว่า ก่อนตายคาร์เตอร์ได้จ้างนักสืบฮอลลี่คุยประวัติสองพี่น้องนี้ และมันก็ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ หมออลันจึงไปหานักสืบฮอลลี่ทันที ฮอลลี่ได้ให้หมออลันอ่านข่าวการตายของแม่สองพี่น้องคู่นี้ มันเกิดขึ้นที่ปราสาท โดยที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือฆาตกรยังคงลอยนวลอยู่ และตอนที่เกิดเรื่องก็ไม่มีใครอยู่ นอกจากลูกๆทั้งสองของเธอ ซึ่งตอนนั้นโทมัสมีอายุ 12 ปี ส่วนรูซิลอายุ 14 ปี และหลักฐานอีกชุดหนึ่งนั้นก็คือเอกสารการสมรสของโทมัส หมอลันจึงรีบมาหาอีดิธในอังกฤษ และหลังจากที่อีดิธฟื้นตัวขึ้นมา เธอก็ยังคงอ่อนแอลงเรื่อยๆ ซึ่งนั่นไม่ใช่เพียงเพราะแค่น้ำชามียาพิษ แต่ทั้งสองพี่น้องพยายามป้อนให้เธอกินทั้งเช้าทั้งเย็น นอกจากนั้นรูซิลยังผสมยาพิษลงในอาหารที่อีดิธกินอีกด้วย และในกลางดึกของวันนั้นอีดิธได้ยินเสียงบางอย่าง พอเธอตามเสียงนั้นไป เธอก็ได้พบกับผีอุ้มเด็ก และในตอนนี้เธอก็เข้าใจทุกอย่างแล้วว่า บรรดาผีที่ปรากฏกายมาเพื่อให้อีดิธได้เห็นนั้น ผู้ผีทั้งหลายได้ล่วงรู้ความจริงที่ซ่อนไว้เกี่ยวกับปราสาทแห่งนี้ และที่บรรดาผีทั้งหลายปรากฏตัวออกมา ก็เพื่อที่จะช่วยเธอนั่นเอง อีดิธเดินตามทางที่ผีชี้บอก จนไปรู้ความจริงอีกอย่างหนึ่งว่า โทมัสกับรูซิลเป็นพี่น้องที่มีอะไรกันเอง และนั่นก็ทำให้เธอรับไม่ได้กับภาพที่เห็น และกำลังจะหนีไปจากที่นี่ แต่อีดิธก็ถูกรูซิลผลักเธอตกลงมาจากชั้น3จนเธอนั้นสลบไป และเมื่ออีดิธฟื้นขึ้นมาก็พบว่า หมออลันกำลังทำแผลให้เธออยู่ และจากการสังเกตอะไรหลายๆอย่างของหมออลัน บวกกับร่างกายที่ย่ำแย่ของอีดิธ หมออลันจึงตัดสินใจพาอีดิธไปจากปราสาทในทันที แต่ถูกรูซิลกับโทมัสขวางเอาไว้ และหมออลันก็ได้เปิดโปงเรื่องที่เขารู้มาต่อหน้าอีดิธ และให้เธอดูข่าวการตายที่เกี่ยวข้องกับสองพี่น้องนี้ และนั่นก็ทำให้ทุกคนตกใจมาก หมออลันได้แสดงความคิดว่ารูซิลน่าจะเป็นฆาตกร ทำให้รูซิลแทงหมออลันเข้าไปที่ใต้รักแร้จนมิดด้าม และสั่งให้โทมัสแทงหมออลันซ้ำเข้าไปอีก และในตอนนี้เองที่หมออลันได้รู้ว่าลึกๆแล้วโทมัสไม่ใช่คนจิตใจไม่ดี โทมัสให้หมอบอกตำแหน่งที่แทงแล้วหมอจะไม่ตาย แถมโทมัสยังบอกทางออกอีกทางของปราสาทให้หมออลันรู้ เพราะเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้อีกแล้ว ก่อนที่จะพาหมอไปไว้ที่ชั้นใต้ดิน แล้วโทมัสก็รีบขึ้นไปช่วยอีดิทที่ตอนนี้ลูซิลกำลังบังคับให้อีดิทเซ็นเอกสารโอนมอบทรัพย์สิน ก่อนจะเฉลยเรื่องการตายของคาร์เตอร์ว่า เป็นฝีมือของเธอเอง อีดิทแก้แค้นให้ตัวเองและพ่อของเธอ โดยการนำปากกาที่เซ็นเอกสารทิ่มไปที่หน้าอกของลูซิล ก่อนจะหนีไปเจอกับโทมัส แล้วโทมัสก็ได้สารภาพกับเธอว่า เขานั้นรักอีดิทจริงๆ และขอร้องให้เธอเชื่อใจเขาอีกครั้ง โทมัสเข้าไปจัดการกับปัญหาที่น่ารำคาญทุกอย่าง โดยการเผาเอกสารทุกอย่างทิ้ง และบอกให้ลูซิลหยุดทำเรื่องพวกนี้ซะ ลูซิลถึงกับคลั่ง เอามีดแทงโทมัสจนตาย แล้วตามไล่ฆ่าอีดิทจนถึงชั้นใต้ดิน แล้วลูซิลก็ได้หยิบมีดอิโต้ที่ได้ซ่อนเอาไว้ ซึ่งครั้งหนึ่งมีดเล่มนี้แหละที่เคยฟันแม่ของเธอจนตายมาแล้ว และลูซิลกำลังจะเอามันมาใช้กับอีดิท โดยอีดิทหนีลูซิลไปที่ทางออกนอกปราสาท และในจังหวะที่อีดิทเหมือนกำลังจะเสียเปรียบ ลูซิลก็ถูกผีโทมัสโผล่ออกมาหลอก ทำให้ลูซิลตกตะลึงกับภาพที่เธอเจอ และในจังหวะเดียวกันที่อีดิทเอาพลั่วฟาดไปที่หน้าของลูซิลหนึ่งที และซ้ำไปที่หัวอีกหนึ่งครั้ง ทำให้ลูซิลได้สิ้นใจตาย ก่อนที่อีดิทและหมออลันจะรอดออกจากปราสาทอย่างปลอดภัย และหนังก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่อง Crimson Peak ปราสาทสีเลือดสำหรับผมแล้ว เรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญสืบสวนสอบสวนย้อนยุค และพลังเหนือธรรมชาติของตัวนางเอก ที่สามารถเห็นวิญญาณหรือผีได้ทำให้การดำเนินเรื่องดูน่าหวาดกลัว เพราะเราไม่รู้ว่าผีจะออกมาตอนไหน สรุปนะครับ เรื่องนี้ถ้าขาดผีไปก็อาจจะทำให้หนังขาดความน่าสนใจ กลายเป็นแค่หนังสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรมแค่นั้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำแนะนำหรืออยากให้ผมอัตตาหิ เอาหนังเรื่องไหนมาเล่า ก็สามารถเขียนบอกไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการนำเรื่องที่น่าสนใจมาเล่า ให้ฟังกันอีกครั้งในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ
ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้หนังหายาก คุณชอบดูหนังที่ลึกลับพิเศษกว่าใคร ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของช่องดูอะไรดี ลัทธิแห่งความคลั่งไคล้ภาพยนตร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตู รับชมเนื้อหาแบบจัดเต็ม ไม่ตัด ไม่เซ็นเซอร์โหวตเรื่องราวที่คุณอยากดูด้วยตัวของคุณเอง หรือแม้กระทั่งรับชมภาพยนตร์นั้นๆ แบบเต็มเรื่อง ผ่านทางห้องลับที่สร้างไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้น จงเลือกระดับความคลั่งไคล้ของคุณ แล้วลุยไปกับพวกเรา ที่นี่ ช่องดูอะไรดี